ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาชมนะครับ <laughs> มาชมการทำงานนะครับ ขุดคลองครับพี่น้อง โอ้ ดูครับ ขุดลอกคลองครับ แต่ว่าฝนกระหน่ำลงมาแบบนี้ เอา จะทำยังไงกันดีเนาะ ไปแล้ว ไปอัลลาดครับ หาหม่องจอด หาหม่องนอน <laughs> โอ้ยเนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าโคเวลโก SK 200 รุ่น 8 นะครับ Super XM นะครับ โอ้ รถนี่ 10,000 กว่าชั่วโมงนะครับ แต่ละคันนะครับ สำหรับรุ่น 8 สองคันนี้นะครับ แต่ว่ารุ่น 10 ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ โอ้ มันจะพังไหมเนาะ <laughs> ดินก็มีแต่ขี้เลนนะครับพี่น้อง ดินก็ส่วนมากก็จะเป็นขี้เลนนะครับ แต่ว่าฝนกระหน่ำมาแบบนี้ โอ้โห เอา พังก็พังไปเลยพี่น้อง โอ้ ค่อนข้างที่จะทำยากพอสมควรนะครับ ฝั่งนี้ก็จะยืนลำบากนิดหนึ่งนะครับ ลองที่ยืนรถมันแคบนะครับ ดู โอ้โห อาจจะมองไม่เห็นนะพี่น้อง จอดครับ ฝนขนาดนี้จะทำได้ยังไง รอให้ฝนซาก่อนนะครับ ดูครับ มืดมาแบบ น่าจะตกไม่นานเท่าไหร่ครับ ดูทรงไปแล้วครับ น่าจะไม่เกินชั่วโมง น่าจะหยุดตกครับ เพราะว่างานหน้าฝนนะพี่น้อง ต้องทำใจนิดหนึ่งครับ ทำงานหน้าฝนก็ต้องทำงานแข่งกับฝนครับ ดู ถ้าฝนมาเราก็จอดพักครับ ถ้าฝนหยุดเราก็ลุยต่อครับพี่น้อง โอ้ เป็นอะไรที่ท้าทายครับ ทำงานหน้าฝนนี่ท้าทายที่สุดแล้วครับ หมอบแล้ว หมอบ <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ